อย่าบอกนะว่าหมดอย่าเพิ่งหมดนะอย่าเพิ่งหมดนะขอขออีกเถอะขออีกดอกนึงอ่ะขอให้แบบว่าหนักๆหน่อยนะขอโดนหนักๆหน่อยนี่ของค่าย พี จี เนี่ยโอ้โห นึกว่าจะมีแถมนะทุกคน มาแต่ไม่ต้องแถมครับผมท่านผู้ชมไม่ต้องแถมนะตอนนี้โอ้โห รู้เรื่องครับผมท่านผู้ชมสองร้อยหกสิบเอ็ด สี่ร้อยคูณสองร้อยหกสิบเอ็ด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเองพี่บังคนเดิมครับผมกับช่อง TOKYO SLOT No.1 โนหนึ่งแห่งวงการสล็อตนะครับผมมาวันนี้เราก็มาอยู่กับ UFA777M นะทุกคนนะจัดไปครับผมกับเกม Fortune Tree นะทุกคนนะเกมต้นไม้เขย่านะ คือแบบว่าผมเห็นผมเห็นเขาเล่นได้นะท่านผู้ชมนะผมเลยอยากจะแบบว่ามาลองดูด้วยตาของตัวเองหน่อยนะทุกคนนะ คือผมก็เคยลงไปแล้วแหละเคยลงไปแล้วแต่ว่า เห็นล่าสุดมีคนเล่นได้เยอะแล้วผมก็เข้าฟรีเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมเอา เออจัดไปผมอ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงก็รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ รับย้ำว่ารับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผมท่านผู้ชม สล็อตมันเป็นสิ่งไม่ดีนะเอออยากจะเล่นก็ต้องศึกษากันก่อนนะทุกคนนะยังไงก็อย่าลืมนะอยู่ใต้คอมเมนต์ไปแหละอยู่ข้างล่างอะทุกคนมา มาลุ้นกันในฟรีแรกนะทุกคนนะ ตัวฟรีเกมก็ก็จะประมาณว่า ถ้ามันมีตัวต่อนะทุกคนนะตัวอะไรจะตัวคูณมันลงมานะถ้ามันลงมาปุ๊บเนี่ยเอ่อตัวฟรีเกมก็จะ run ต่อ run กลับมาสามรอบเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ถ้าภายในสามรอบนี้ตัวคูณมันไม่ไหลลงมาไม่แต่ไม่มีอะไรไหลลงมาเลยก็คือจะจบจะได้แค่นี้ ได้แค่ตัวคูณเท่าที่ท่านผู้ชมได้รับชมนะถ้าถ้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะ อ่าอย่างนี้อย่างนี้ก็คือ อ่าอย่างนี้ก็คือมันจะรันกลับมาสามรอบอีกรอบนะทุกคน ก็ถ้าได้อีกก็ไปอีกเพื่อน เออคูณห้ามานะท่านผู้ชมนะเออจัดไปครับผมเออคูณหนึ่งมา <coughs> รันเนี่ยต้องรันให้มันเต็มช่องนะท่านผู้ชมนะและอีกอย่างหนึ่งโอ้โหซองแดงมาเว้ยแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยซองเหลืองจะดีกว่านะท่านผู้ชมนะ ซองเหลืองคือจะเขย่าต้นไม้ทุกๆครั้งนะทุกคนนะทุกๆครั้งที่ อ่า หมุนเสร็จอืมอย่างหมุนเสร็จเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะเขย่าถ้าถ้าถ้ามันไปต่อได้นะมันคือมันจะเขย่าตลอดนะทงอ่าซองซองเหลือง และอีกอย่างนะท่านผู้ชมนะเกมเนี่ยที่ผมชอบนะชอบตรงที่ว่า คือมันมันแตกหลาย combo อ่ะ มันแตกแบบว่ามันแตกแบบว่ายังไงอะคือมันหลาย combo นะท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย bet ละสี่ร้อยเข้าฟรีเกมผมท่านผู้ชม <coughs> โอ้ขอประทานโทษที่ครับผมท่านผู้ชมแบบไม่ค่อยสบายนะท่านผู้ชมนะคือตอนนี้อากาศหนาวแล้วอะโอ้โห ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมโดนแล้วเนี่ยปรับเปลี่ยนสภาพอากาศไม่ทันนะ คือตอนนี้หนาวโอ้โห มา เนี่ยอย่างที่ผมชอบตัวเกมเกมนี้คือมัน combo ท่านผู้ชมมันมันไหลแตก combo นะไม่ใช่แบบว่าเล่นมันแตกปุ๊บมันก็เริ่มรอบใหม่ไม่อันนี้มันไหล combo เนี่ย คือเกมนี้คือมันเป็นเกมที่เหมาะลงเหมาะและลงตัวมากอะท่านผู้ชมทั้ง free game ทั้งแตกนอกคือแบบลงตัวที่สุดแล้วสำหรับผมนะ อ่ะจัดไปผมเดี๋ยวมาลุ้น free game ฟรีนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ bet ละสี่ร้อยนะทุกคน ถ้าถ้ามันเข้านี่เป็นเรื่องเลยนะทุกคนนะ คือตอนนี้คือกำไรแล้วอะที่เหลือมันก็คือกำไรแบบฟูๆอะท่านผู้ชม อ่ะเอาเรื่องอะซองเหลืองมาจัดไปผมท่านผู้ชม ซองเหลืองมาเออ ซองแดงอีกซองหนึ่งก็จะกลายเป็นซองซองแดงอีกซองหนึ่งมาผมโอ้โหกลายเป็นซองเหลืองแล้วท่านผู้ชมนะ คูณห้าไปแล้วตอนนี้มาเอ้ยไม่ใช่คูณห้าได้คูณห้านะทุกคนตอนนี้และซองเหลืองสองซองด้วย เพิ่มตัวคูณนะทุกคนนะซองเหลืองอ่ะข้อดีของเกมเกมเนี้ย คือตามภาพอ่ะท่านผู้ชม ตามภาพนะคือมันมันโอเคแล้วลงตัวมากเลยทั้งโอ้โหสุดๆนะท่านผู้ชม จัดไปผมมา ลุยกันนะผมโอ้โห อ่ะแล้วเวลาการเล่นของผมนะผมเล่นตอนตีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งนะ คือแบบว่า เวลาของผมเลยแหละเออเวลาเวลาที่ผมรู้สึกว่ามันผมผมรู้สึกว่ามันแตกนะทุกคนนะคือเป็นมันมันเป็นเวลาที่ผมรู้สึกว่าผมแตกเนี่ยเออสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นคนอื่นผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะผมก็การันตีแบบว่าเหมือนให้คนอื่นไม่ได้บางคนคนอื่นเขาอาจจะมีแบบว่าแบบพวกโบนัสทง bonus time อะไรเงี้ยคือผมไม่มีนะผม real time นะท่านผู้ชมคือมันแตกตอนไหนก็คือตอนนั้นนะแต่สำหรับผมคือเล่นบ่อยในช่วงแบบว่าตีหนึ่งอ่าช่วงช่วงดึกอะช่วงดึกคือแตกดีนะสำหรับผมนะท่านผู้ชมแล้วแต่มุมมองใครมุมมองมันนะครับผมแต่สำหรับผมก็เหมือนเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะท่านผู้ชมโอ้โห มา bet ละสี่ร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยโอ้โหตัวคูณตอนนี้ เป็นเรื่องอ่ะพี่ชาย โอ้โห จัดไปผมขออีกได้ไหมเนี่ย ขอซองเหลืออีกซองหนึ่งเนี่ยโหดเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม มา อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าหมดอย่าเพิ่งหมดนะอย่าเพิ่งหมดนะขอขออีกเถอะขออีกดอกนึงอ่ะขอให้แบบว่าหนักๆหน่อยนะขอโดนหนักๆหน่อยที่ของค่าย พี จี เนี่ยโอ้โห นึกว่าจะมีแถมนะทุกคน มาแต่ไม่ต้องแถมครับผมท่านผู้ชมไม่ต้องแถมนะตอนนี้โอ้โห รู้เรื่องครับผมท่านผู้ชมสองร้อยหกสิบเอ็ด สี่ร้อยคูณสองร้อยหกสิบเอ็ดรู้เรื่อง จบไปที่โอ้โอ้โห ร้อยเคผมท่านผู้ชมจัดไปผมสวยงามพระรามเก้านะทุกคนนะโอ้โห สุดจริงครับผมวันนี้ โอ้โห คือ โอ้โหคือแบบว่าท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีใจเลยเดี๋ยวนะดีใจเว้ยตอนนี้คือดีใจอะท่านผู้ชมมันคือแบบว่า คือแต่ก็จริงนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ผมเนี่ยผมคือผมแนะนำสำหรับผมนะผมมองว่า bet น้อยๆอ่ะมันเล่นไม่ เล่นไม่คุ้มอ่ะเล่นไม่สนุกอ่ะท่านผู้ชมคือถ้า bet น้อยๆคือไม่สนุก มันไม่ได้เยอะคือว่าเราต้องเอา bet ของเราไปคูณกับตัวคูณเนี่ย เกมนี้นะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเล่น bet สูงๆนะท่านผู้ชมนะจริงๆนะเกมนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเจอแบบ bet สูงๆอ่ะได้เลยอ่ะได้จริงๆอ่ะ ได้เลยทุกคนได้ตามภาพเลยดูผมเดี๋ยวโหพอนะเลิกนะผมไม่เอาต่อเลยนะอ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะ UFA777M ครับผมจัดไปครับพี่ชาย